เช้านี้อากาศติดลบสองจ้ะ น้ำของไก่ก็เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งทุกวันแหละช่วงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อน อันนี้ก็จะเป็นอาหารไก่ ที่บ้านเลี้ยงไก่เนาะ มันก็จะวุ่นวายช่วงเช้าๆทุกวัน พูดถึงนะปีนี้หิมะตกไม่เยอะนะ ตกไม่เยอะแต่ว่าอากาศติดลบแบบเนี้ย หิมะมันก็ไม่ละลาย มันก็จะอยู่แบบนี้ไปอีกนานเลย แต่มันจะตกอีกทีก็ช่วงปีใหม่นี่แหละ เมื่อวานยังไม่ได้เก็บไข่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูไข่กัน ไก่กำลังออกไข่อยู่เลย เดี๋ยวสักช่วงเย็นๆมาเก็บดีกว่า ปกติเราจะมาเก็บช่วงเย็นๆ เมื่อวานลืมเก็บเนาะ โอเค เดี๋ยวปล่อยให้ไก่มันออกไข่ไปก่อนเนาะตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆค่ะทุกคนน้ำก็ยังเป็นน้ำแข็งอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะเดินเข้าป่าไปเก็บเห็ดกันจ้ะตอนนี้อากาศไม่ได้ติดลบนะ ก่อนออกจากบ้านมาเช็คอุณหภูมิมา อุณหภูมิอยู่ที่สององศา แต่บอกเลยความรู้สึกเหมือนติดลบอะสวยงามเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็จะเดินเข้าป่าไปเก็บเห็ดกันจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะเวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงกว่าๆ วันนี้เป็นวันที่มีแสงแดด บรรยากาศในป่าวันนี้ก็อาจจะมีความขาวๆ เยือกเย็น ไป เดินมาตรงนี้ดีกว่า อันนี้จริงในป่าในหิมะมันละลายไปหมดแล้วนะ โอ้โห เก่งมาก วันนี้เอาตะกร้าเก็บไข่มา ดูดิ อุ๊ย มาตรงนี้มั่ง ตอนแรกว่าจะแบบงดเก็บเห็ดแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ทำคอนเทนต์ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ในนี่เลยค่ะ เก็บเห็ด ทำกลางหิมะ ว่าจะหมางแต่เมื่อวานแล้วนะ เมื่อวานหิมะยังไม่ละลาย วันนี้หิมะ เริ่มละลายไปเยอะละ ตรงนี้หิมะยังไม่ละลาย แต่ว่าตรงนี้ไม่มีเห็ดจ้ะ เดินไปตรงข้างหน้าดีกว่า เก็บเห็ดแข็งๆก็ได้อารมณ์อีกแบบนะคะทุกคน เย็นๆแข็งๆ เก็บใต้ต้นไม้ดีกว่า อุ๊ย แข็งมาก จับหักเลย เห็นสีเทาๆนี่คือมันเป็นน้ำแข็งนะ เวลามันละลายแล้วมันก็กลายเป็นสีเหลือง อุ๊ย หักหมดค่ะทุกคน แข็ง อุ้ย การเข้าป่าเก็บเห็ดเนี่ยมันเป็นการผ่อนคลายดีนะคะ บางทีอยู่ในโซเชียลทั้งวันก็ไม่ไหวค่ะทุกคน ปวดลูกตามากเลย ก็ต้องออกมารีแลกซ์ผ่อนคลายกันบ้าง วันนี้เป็นการเก็บเห็ดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ธันวา ก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่นะ เพียงแค่มันแบบดูดิ มันแข็ง ดอกมันอาจจะไม่สวยแล้ว เพราะว่ามันแบบช่วงปลายฤดูแล้ว ถึงหิมะละลายแต่เห็ดมันก็ยังแข็งอยู่ โอ้โห ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ได้มาเก็บเห็ดหรอกนะ กะว่าจะเดินออกมาสูดอากาศในป่า คิดว่าเห็ดมันจะวายไปหมดแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีอยู่เลยนะ เยอะด้วย ดูดอกเลยดิ เก็บแป๊บเดียวตะกร้าเต็มแล้วอะ ได้ฟิลอีกแบบนึง ดูดิ กำลังเก็บมันๆเพลินๆตะกร้าเต็มซะก่อนอะทุกคน ดูดิ ช่อนี้สวยมาก ขายาวด้วย มีตรงนี้อีกนะ เก็บกองไว้ก่อนดีกว่า โอ้ย หัวหลุด สวย เสียดายป่านี้ไม่มีเห็ดนางรมให้เก็บค่ะทุกคน มีแต่เห็ดดำเนี่ยแหละ ตรงนี้สวยอ่ะ ดูกอนี้ดิ ดอกใหญ่ เดี๋ยวมันละลายมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองค่ะทุกคน โน่นดิ เก็บถึงไหม หยิบง่ายมากเลย ตรงนี้ เก็บเห็ดแข็งๆสีมันจะไม่สวย เพราะว่าเห็ดมันแบบ ถูกแช่แข็งเนาะดูดิ ต้องรอมันละลายก่อน มันเหลืองดี โอ้ย ยิ่งเก็บยิ่งเพลิน อุ๊ย นะเก็บแป๊บเดียวหน่อย ยังไงแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ดูดิช่อนี้มันสวยดี